รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรนะครับเรามีนัดกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เช่นเคยครับตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางบนนายทีวีครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของอ้อยแน่นอนครับทุกคนก็ต้องคิดไปว่าอ้อยนั้นก็คือน้ำตาลน้ำตาลก็ต้องโรงงานน้ำตาลสิจริงๆแล้วนะครับอ้อยนั้นสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์เฟอร์นิเจอร์หรือแม้กระทั่งพลังงานทดแทนนั่นเองครับถ้าเกิดผมจะพูดถึงอีกหนึ่งผลผลิตที่ได้จากอ้อยทุกคนจะต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนนั่นก็คือน้ำอ้อยนั่นเองครับ อ้อยที่ปลูกเพื่อคั้นเอาน้ำมาดื่มสดๆและหากแช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งก็จะได้รสชาติที่อร่อยหอมหวานดื่มในขณะอากาศร้อนนะครับก็จะดับร้อนผ่อนกระหายได้ดีเลยทีเดียวครับหรือที่เรียกอ้อยประเภทนี้ว่าอ้อยคั้นน้ำมีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับแต่ที่กรมวิชาการเกษตรนั้นอยากจะแนะนำให้เกษตรกรนำไปใช้มากที่สุดคือสายพันธุ์นี้ครับสุพรรณบุรีห้าสิบครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าตอนนี้อากาศทางภาคเหนือของเรานะครับจะหนาวเย็นก็ตามแต่นะฮะแต่ว่านี่ฮะ พระอาทิตย์ยังคงแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับเดินไปเดินมาเนี่ยแม่คอชักเริ่มแห้งแล้วครับเหลือบไปเห็นพอดีครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็มีซุ้มน้ำขายด้วยเดี๋ยวแวะลงไปชิมซะหน่อยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับแหมกำลังกระหายเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเลยครับผมเดินทางมาที่พะเยานะครับที่นี่เขามีน้ำอ้อยขายใช่น้ำอ้อยหรือเปล่า
ค่ะน้ำอ้อยสดค่ะ
รสชาติเป็นยังไงขอชิมได้หรือเปล่า
ชิมได้เลยค่ะ
ชิมได้เลยค่ะ
ชิมได้เลยนะ ชิมก่อนถ้าถูกใจถึงจะซื้อนะ
ค่ะ
เอาละฮะแต่ผมเห็นแวบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับหน้าตาก็คล้ายๆกับก้อนน้ำตาลอะไรสักอย่างอันนี้คืออะไรฮะ
น้ำอ้อยค่ะคือน้ำอ้อยก้อนค่ะใส่
น้ำ
ชิมได้ไหม
ชิมได้
ชิมได้
คือก็ทานเล่นๆแบบนี้ได้เลยครับ
ได้ได้
ค่ะ
นะฮะอันนี้ขออนุญาตชิมสักห้าโลแล้วกันได้ไหมฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอชิมนี่ก่อนน้ำอ้อยก่อนนะครับ หวานแล้วก็หอมมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับอ้อยพันธุ์ที่ทำน้ำอ้อยแบบนี้นะฮะพันธุ์อะไรครับอันนี้
สุพรรณบุรีห้าสิบค่ะ
สุพรรณบุรีห้าสิบค่ะ
จะมีให้ผมทานแบบคั้นแบบสดๆเลยไหม
ค่ะมีค่ะมีทางด้านโน้นค่ะ
มีค่ะด้านด้านโน้น
ทางด้านนี้นะฮะโอ้โห
ค่ะ
เหมือนเหมือนซ้อมกันมาเลยนะ <laughs> ด้านนู้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะด้านโน้นเชิญเลยค่ะ
อ้าวเดี๋ยวไปด้านนู้นกันครับ อ้าวอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โชคดีแล้วกันฮะได้มาเจอคนรู้จักซะแล้วครับคุณผู้ชมครับปกติครับผมมาเจออาจารย์วัฒนศักดิ์นี่นะฮะคุณผู้ชมครับอยู่แถวๆนครปฐมสุพรรณบุรี อะไรตรงโซนนั้นวันนี้อาจารย์มาไกลถึงพะเยาเลย
ครับ
นะครับวันนี้โอ้โหมากันเยอะแยะเลยวันนี้มาทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
วันนี้ก็มาสาธิตการทำอ้อยคั้นน้ำแล้วก็น้ำตาลก้อนบ้านศพวง
ครับอย่างปกติแล้วชาวบ้านที่นี่เขาใช้อ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบไหมฮะ
ที่นี่เกษตรกรก็ปลูกอ้อยมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมาแล้วก็ถ่ายทอดลูกหลานมาเรื่อย จนปัจจุบันนี่
อืม ครับ
แม้แต่คำฝันของ ศพวงเขาก็มีคำว่าน้ำอ้อยหวานอยู่
ครับ อ๋อเหรอฮะ
จน จนปัจจุบันนี้ถึงจะเปลี่ยนเป็นพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรใช้อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบ สุพรรณบุรีเจ็ดสิบสอง
อืม
แล้วก็มีอ้อยแดง
ครับความแตกต่างระหว่างพันธุ์ดั้งเดิมกับพันธุ์ปัจจุบันที่ทางกรมวิชาการเกษตรแนะนำเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
สุพรรณบุรีห้าสิบนี่มันจะเป็นพันธุ์ที่ว่าให้น้ำอ้อยเยอะ หวาน แล้วก็มี กลิ่นหอม ส่วนพันธุ์ดั้งเดิมก็น้ำมันจะขุ่น
อืม ครับ
แล้วก็น้ำน้อยสุพรรณบุรีห้าสิบมันจะดีกว่าพันธุ์อื่นๆก็คือว่ามันจะมีสีน้ำที่ สีเหลืองอมเขียวนะพันธุ์อื่นมันจะ ขุ่นเกือบจะดำ
อ๋อคือสีที่ดีเนี่ยจะออกให้มันเขียวออกเหลืองๆหน่อยใสๆหน่อย
ครับ ครับ
นะพันธุ์อื่นก็จะมีสีดำ
ครับ
นะครับวันนี้อาจารย์มีให้ดูเปรียบเทียบไหมฮะขอดูชัดๆหน่อย
อ่ามีครับเดี๋ยวทางโน้นเลยครับ
นะฮะมาตามแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันมาเลยครับ อย่างแต่ละขวดนี่เป็นอ้อยอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
ครับ เอ่อขวดนี้เป็นสุพรรณบุรีห้าสิบครับแต่เป็นอ้อยตอ
ครับ
อ้อยตอจะเป็นอ้อยที่ว่ามันมีอายุเก็บเกี่ยวนาน
ครับ
ความหวานมันก็จะสูงเพราะฉะนั้นเวลาเรามาคั้นเป็นน้ำโดยเฉพาะคั้นทั้งเปลือกแล้วสีมันก็จะยิ่ง
อืม
เข้มขึ้น
ครับ และอันนี้ผมเห็นว่าสีมันเป็นสีอ่อนกว่า อันนี้
ตัวตัวนี้เป็นอ้อยอ้อยปลูกครับ
ครับ
อ้อยปลูกซึ่งอายุของมันก็จะน้อยกว่าอายุมันก็ประมาณ เก้าเดือนสิบเดือนนะ
ครับ และอย่างสีที่มันแตกต่างกันแบบนี้ครับอาจารย์ครับ อย่างสีเข้มๆเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรฮะ
เอาไปเคี่ยวทำน้ำตาล
ครับ
ทำน้ำตาลก้อนกินแทนน้ำตาลทรายครับทางเหนือไม่ค่อยนิยมบริโภคน้ำตาลทราย
ครับ
แล้วก็ ไอ้นี่มันจะมีคุณภาพดีกว่าน้ำตาลทรายเพราะไม่มีสารฟอกสี
อ๋อ
จะมีประโยชน์กับร่างกายมากกว่าน้ำตาลทราย
นะครับ นี่แสดงว่าน้ำตาลก้อนอย่างที่อาจารย์บอกก็จะเป็นตรงนี้เลย นี่ก็เป็นน้ำตาลก้อนนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่นะครับ ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนมาถึงรุ่นปัจจุบันนี้นี่เองครับล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับ นี่ฮะ
แต่นี่คุณประโยชน์ของมันนี่เขาใช้ส่วนมากแค่ทำขนมทำอะไรเนี่ยจะใช้น้ำตาลนี้มันจะหอมหวาน
ฮะ
แล้วด้านโน้นเขามีการแปรรูปนะเขาใส่ทำเป็นมะพร้าวใส่มะพร้าวไปเพื่อแปรรูปก็ทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นอีก
ครับ นั่นแน่
แปรรูปนั้นแล้วก็น่าจะโล แปดสิบเก้าสิบ
อืมก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับไหนๆมาถึงแล้วนะครับ
ครับ
ขอดูซะหน่อยว่าวิธีการขั้นตอนนั้นทำกันยังไง มาเลยครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาหาความรู้จากผู้รู้ดีกว่า สวัสดีครับพี่เงินครับ
สวัสดีครับผม
ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนทำอะไรครับ
อ๋อคุณน้ำอ้อยกะทิครับ
น้ำอ้อยกะทินะครับ
น้ำน้ำอ้อยกะทิ
แตกต่างกับน้ำอ้อยก้อนที่ผมเห็นตรงนู้นยังไงบ้างพี่
คือตัวนั้นจะเอาไปผสมไอ้ไอ้พวกขนมได้แต่ตัวนี้จะทานเล่นได้เลยเป็นอาหารว่าง
คือนี้ ทานเล่นได้เลยเป็นอาหารว่างได้เลย
ครับผม
จะไม่หวานเท่าก้อนเมื่อกี้ที่ผมทาน
ก็ไม่ค่อยหวานเพราะว่ามีน้ำมะมะพร้าวผสมด้วย เป็นมะพร้าว
อ๋อคือมีมะพร้าวผสมไปด้วย
ครับผม
เหมือนเฉลี่ยความหวานให้มันกระจายออกไปหน่อย
ครับผม
ทานเล่นได้เป็นของฝากได้
ทานเล่นได้ ได้ครับผม
วิธีการทำเป็นยังไงบ้างครับ
คือเวลาเราเคี่ยวน้ำอ้อยดูมันจะข้นๆแล้วถึงจะเอามะพร้าวลงแล้วก็เคี่ยวอีกทีพอให้มะพร้าวมันได้ที่แล้วก็ถึงจะต้อง
ฮะ
ยกออกจากเตาไฟอีก
ครับ ครับ นี่แสดงว่าเราเอาน้ำอ้อยที่เราคั้นนะฮะ
ครับผม
มาเทใส่ลงในกระทะนี่แหละครับ
ครับผม
เคี่ยวไปเรื่อยๆเลย แล้วเขาจะข้นแบบนี้เองในธรรมชาติของเขาเลย
ครับผมจะเป็นธรรมชาติเลย
นะฮะ อื
ทีนี้ก็ไปหยอดผึ่งลมแล้วก็แห้ง
ม ครับ
ทานได้เลยก็มีส่วนผสมมีมะถั่วด้วยงาด้วยอะไรผสมได้
อ๋อ
ทานได้
คือแล้วแต่ว่าเราจะผสมอะไรลงไป
และ ครับผม ครับผม
และนี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำมาแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้นั่นเองครับซึ่ง
ครับ ครับผม
ทั้งหมดนี้นะฮะก็มาจาก อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ย ครับผม
ไหนๆเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้ไปลุยถึงไร่อ้อยแสดงว่ายังมาไม่ถึงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ต้องถามอาจารย์ว่าอย่างอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบนี่นะฮะมันมีลักษณะเด่นแล้วก็พิเศษอย่างไรบ้างฮะ
ครับ อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับลักษณะเด่นของมันที่เราเห็นได้ชัดเลยนะ
ฮะ
ใบมันจะเป็นสีเขียวเข้ม
ครับ
ใบใหญ่ และปลายใบโค้งลงมาเล็กน้อยเห็นลักษณะแต่ไกล
อืม
เราจะมองออกทันทีลักษณะของลำ
อืม ลำต้น
ลำปล้องมันก็จะเป็นลำสีเขียวอมเหลืองเนี่ย
ครับ
ถ้ามันโดนแสงหน่อยก็อาจจะเป็นสีม่วง
ครับ
ครับแล้วก็ข้อโปนปล้องก็อาจจะซิกเซ็กหน่อยรูปร่างปล้องก็น่าจะเป็นทรงกระบอก
อย่างอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบนี่นะครับ คุณสมบัติของเขาว่าพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
คุณสมบัติของอ้อยพันธุ์นี้นะ มันจะให้น้ำ น้ำอ้อยสูง
ครับ
ประมาณ สี่พันหกร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย ลิตรต่อไร่นะ
ครับ
อายุมันประมาณเจ็ดเดือนครึ่งถึงแปดเดือนนี่ความหวานมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดหนึ่ง บิกนะคือมันอยู่ระหว่าง สิบสามถึงสิบเจ็ด บิก
อ๋อระหว่างนี้
แต่เฉลี่ยแล้วก็จะ สิบหกจุดหนึ่ง บิก
อ๋อประมาณนี้ถือว่าใช้ได้
นะประมาณนั้น
นะฮะอย่างอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ยถือว่าทนทานต่อโรคไหมฮะ
ค่อนข้างจะทนทานโรคแส้ดำแล้วก็ลำต้นเน่าแดงฮะ
พื้นที่ที่เหมาะสมที่ปลูกสำหรับอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบที่ไหนบ้าง
ปลูกได้ทั่วไปครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นดินทรายหรือดินเหนียวนะ
อืม
ที่ปกติแล้วต้องเป็นที่ที่ว่ามีน้ำถ้าเป็นเขตน้ำฝนก็ต้องเป็นที่ที่ว่าฝนชุกหน่อยนะก็จะได้ผลดีตั้งแต่นราธิวาสยันเชียงใหม่เชียงรายเชียงรายก็จะมีอยู่ที่แถวแม่สาย
อืม ครับ
แล้วก็ตรงที่เรายืนอยู่นี่ที่ ศพบง
อืมพะเยา
จังหวัดพะเยาปลูกมากอยู่ที่ลาดบัวหลวงอยุธยาอ้อยคั้นน้ำนี่ปกติแล้วมันมีตลาดจำกัดปลูกแล้วเขาก็แปรรูปเป็นอย่างอื่นคือทำเป็นน้ำตาลก้อน ราคาเดียวกันคือโลละสามสิบบาทเหมือนกัน
อืม
ซึ่งแปรรูปก็เพิ่มมูลค่าได้สูงกว่าขายลำละสามบาท
อืม
ห้าสิบ
อืมครับ
ปกติเกษตรกร ขายอยู่ที่ลาดบัวหลวงหนองเสือนี่มันตก ลำละสี่บาทห้าสิบ
ครับถ้าจะให้ดีก็ต้องนำไปแปรรูปเป็นการเพิ่ม
ต้องแปรรูปครับ
เพิ่มมูลค่าได้แน่นอน
ครับ
คุณผู้ชมครับด้วยคุณสมบัติพิเศษของอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับที่มีทั้งปริมาณน้ำที่มากมีทั้งความหอมแล้วก็ความหวานนี่แหละครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรนะครับแนะนำให้เกษตรกรนั้นนำไปปลูกนั่นเองครับแต่ด้วยคุณสมบัติพิเศษแบบนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรมีอ้อยพันธุ์ดีอยู่ในมือแล้วจะสามารถนะครับนำอ้อยพันธุ์ดีชนิดนี้นำไปปลูกนำไปดูแลนะครับแล้วก็ให้คุณภาพได้อย่างที่ความสามารถของอ้อยชนิดนี้นะครับทำได้หรือไม่อย่างไรวันนี้ครับผมพาผู้ชมมาอยู่กับเกษตรกรครับสวัสดีครับพี่สุริยาครับ
ครับผม
ถามพี่นิดนึงทำไมพี่ถึงตัดสินใจเลือกที่จะปลูกอ้อยพันธุ์นี้ครับ
เพราะว่าอ้อยสุพรรณบุรีนี่แตกกอดีแล้วก็ปลูกง่าย
ครับ
สามารถนำไปแปรรูปได้หลายอย่าง
ครับ
ทั้งน้ำอ้อยสดแล้วก็น้ำอ้อยก้อน
ต้องไปขายที่ไหนบ้างมีขายที่อื่นไหมฮะนอกจากที่ทำน้ำอ้อยแบบนี้
ก็มี ก็มีพ่อค้ามารับแล้วก็เอาไปส่งที่โรงงานข้าวแตนแล้วก็โรงงานน้ำจิ้มด้วย
อ๋อคือนี่แล้วผลิตภัณฑ์ของอ้อยเนี่ยสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมายเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับที่ประสบความสำเร็จในการทำไร่อ้อยนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณพี่สุริยามากครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
คุณผู้ชมครับผลงานวิจัยแต่ละชิ้นของกรมวิชาการเกษตรนะครับกว่าจะถึงมือของเกษตรกรได้นั้นแน่นอนครับต้องมีคนกลางเป็นคนเชื่อมและคนนั้นก็คือนักวิชาการนั่นเองครับตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งนักวิชาการครับอาจารย์แอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะเรียกชื่อเต็มๆนะครับอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วอยากให้เรียกพี่แอร์ <laughs> นะครับเพราะว่าอาจารย์แอร์หรือพี่แอร์นี่ครับเป็นคนกลางเชื่อมระหว่างงานวิจัย
ค่ะ <laughs> ใช่
แล้วก็เกษตรกร
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างผลงานวิจัยชิ้นนี้ก็เป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ด้วยบทบาทภารกิจของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หนึ่งนะคะก็มีหน้าที่ที่จะนำผลงานวิจัยจากศูนย์วิจัยหรือสถาบันวิจัยที่ได้ผลทดลองมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ลงมาสู่ถึงมือชาวบ้านเพื่อโดยการผ่านกระบวนการทดสอบและพัฒนาระบบพืชในพื้นที่นะคะ
อืม ครับ อืม
ตัวอย่างของอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบก็เป็นอ้อยคั้นน้ำนี่แหละค่ะเราก็ได้นำพันธุ์ดีที่ศูนย์วิจัยพืชไร่นะคะผลิตพันธุ์ออกมา
ครับ
นำท่อนพันธุ์ดีมาสู่กลุ่มเกษตรกรของตำบลสมปงค่ะเพื่อให้รู้จักว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
พันธุ์อ้อยมีหลากหลายนะคะแต่ว่า พันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรการปฏิบัติตามระบบเกษตรดีที่เหมาะสมและจะให้ผลผลิตอย่างไรนะคะโดยการเชื่อมโยงกับหน่วยงานในพื้นที่ในที่นี้ก็เน้นไปที่กศนนะคะหรือการศึกษานอกโรงเรียนนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ทีนี้มีการจัดตั้งกลุ่มผู้ร่วมวิจัยเราวิเคราะห์ดินนะคะก่อนที่จะปลูกอ้อยว่าดินดินของเกษตรกรแต่ละท่านซึ่งในที่นี้มีในจังหวัดนี้มีหกรายนะคะ
ครับ อืม ครับ
มีระดับความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค อย่างไรแล้วก็
ครับ
แนะนำการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินค่ะ
อืมหลังจากที่แนะนำพันธุ์ให้กับเกษตรกรทดลองปลูกแล้ว
ค่ะ
นักวิจัยทิ้งเลยไหมฮะ
ไม่ค่ะเออ่
อา
เราก็ต้องมาเยี่ยมเยือนนะคะติดตามเอ๊ะปลูกแล้วเป็นยังไงปลูกโดยวิธีชำไหมปลูกหรือปลูกโดยวิธีดั้งเดิมหรือว่าปลูกโดยวิธีปลูกเป็นท่อน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เป็นวางวางเหมือนวางรายนะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยก็เทียนที่จะใส่ตามใจฉันก็เปลี่ยนไปว่าอ้อยเขาต้องการอะไรดินของเรามีแค่ไหนก็ใส่ปุ๋ยไปให้ตรงตามค่าวิเคราะห์ดินหรือความต้องการของอ้อยด้วยค่ะ
อืม ครับ
แล้วจากนั้นก็มาดูว่าเอ๊ะมีปัญหาในการผลิตอะไรบ้างยกตัวอย่างปีนี้นะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ปรากฏว่าอ้อยทั่วๆไปของเกษตรกรเนี่ยเริ่มพบปัญหาโรคใบขาวค่ะโรคใบืขาวก็แต่ว่าก็เป็นที่โชคดีว่าพันธุ์ที่เรานำมาปลูกนั้นยังไม่ยังไม่เป็นโรคใบขาวนะคะก็
อ ม อืม
คาดว่าจะเป็นแหล่งพันธุ์ที่ดีต่อไปนอกจากนั้นก็ยังเป็นตัวกลางเชื่อมอีกนะคะพาเกษตรกร
ครับ ครับ
ผู้นำที่นี่ไปอบรมเรื่องการจัดการโรค ที่ศูนย์วิจัย
อืม ครับ
ขอนแก่นอีกเช่นกันเพื่อพัฒนาความรู้แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้เป็นตัวกลางที่เชื่อม
ครับผม ครับ
เพื่อให้เขาได้มีผลผลิตที่ดีขึ้น
พี่แอร์เล่าแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็ใช้ระยะเวลาที่สั้นเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความร่วมมือของทุกฝ่ายเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับจึงทำให้มีวันนี้นั่นเองครับวันนี้ฮะต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่แอร์มากๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ในส่วนของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะคะได้มีส่วนร่วม กับกรมวิชาการเกษตรในเรื่องของการเตรียมกลุ่มผู้เรียนคือหมายถึงกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะคะแต่เดิมเนี่ยกศนเราอยู่ในพื้นที่แล้วจะทราบปัญหาของของเกษตรกรตลอดว่าเขามีปัญหาเรื่องของการปลูกอ้อยมาอย่างต่อเนื่องแล้วทีนี้พอการแก้ปัญหาเขาก็แก้ปัญหากันเองผลจากงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรผ่านไปแล้วเนี่ยกศนเราก็จะมีหน้าที่ที่จะต่อยอดต่อยอดของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยก็คือเรื่องของการส่งเสริมอาชีพการแปรรูปน้ำอ้อยคืออยากจะขอบคุณแทนแทนชาวบ้านนะคะที่ขอบคุณกรมวิชาการเกษตรนะคะที่ ที่ได้มีโครงการดีๆแล้วมามาแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร จน เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยเขาสามารถรู้ปัญหาและสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้อย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณกรมวิชาการเกษตรมาณโอกาสนี้ด้วย
ความหวานของสุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ย มันหวานกว่า
ขายน้ำอ้อยคั้นสดน้ำอ้อยก้อนด้วยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบค่ะน้ำอ้อยมันหวานแล้วก็สีสวยด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากที่เรานั้นจะนำอ้อยนะครับไปคั้นเป็นน้ำอ้อยสดแล้วเรายังส่งไปยังโรงงานน้ำตาลนะครับเพื่อแปรรูปเป็นน้ำตาลและที่โรงงานแห่งนี้แหละครับเขาก็จะนำทุกส่วนของอ้อยนั้นไปใช้ประโยชน์ในการแปรรูปไม่เว้นแม้แต่ของเสียที่เหลือจากการแปรรูปนั่นเองครับ
กระบวนการผลิตน้ำตาลเนี่ยเรามีของเหลือใช้ อยู่หลายอย่าง ชานอ้อยก็เป็นอย่างหนึ่ง ทุกวันนี้เนี่ยเราเนี่ยพยายามสร้างมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจจากของเหลือใช้เหล่านี้กรณีของชานอ้อยเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราไปนำไปใช้เป็นผลิตไฟฟ้าชีวมวลนอกจากนี้เนี่ยเรายังนำชานอ้อยเนี่ยส่วนหนึ่งไปใช้ในการผลิต particle board ใช้ไปผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ในครัวเรือนอีกส่วนหนึ่งก็คือกากน้ำตาลเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้กากน้ำตาล จำหน่ายนะครับเพื่อให้ ผู้ซื้อเนี่ยนำไปผลิตเป็นอาหารสัตว์ผงชูรสบ้างนะครับหรือบางส่วนก็ไปทำผลิตเป็นแอลกอฮอล์นะครับเป็นประเภทเครื่องดื่มนะครับแต่ว่าวันนี้ เรานำกากน้ำตาลเนี่ยมาหมักนะครับกับยีสต์เพื่อผลิตเป็น แอลกอฮอล์ที่เรียกว่าเอทานอลแอลกอฮอล์เพื่อนำไปผสมกับเชื้อเพลิง จำหน่ายให้กับบริษัทน้ำมัน ซึ่งเชื้อเพลิงที่ได้ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าแก๊สโซฮอล์ไม่ว่าจะเป็น อี สิบ อี ยี่สิบ หรือ อี แปดสิบห้า นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเนื่องจากว่าเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดบริสุทธิ์ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ตลาดโลกเนี่ยนะครับสำหรับราคาน้ำตาลเนี่ยถือว่าดีมากนะฮะในรอบ สาม ปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปลูกอ้อยได้ถึงร่วมๆเก้าสิบห้าล้านถึงเก้าสิบหกล้านตันนะครับ ทำน้ำตาลได้ประมาณ เก้าจุดหก ล้านตันนะซึ่งถือว่าสูงมากนะครับเรากินในประเทศประมาณ สอง ล้านตันเศษๆเราส่งออกประมาณ เจ็ด ล้านกว่าตันนะครับเราพูดได้เลยว่าเราเป็นผู้ส่งออกเป็นรายใหญ่ และในอาเซียนเองเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งนะในโลกเราอันดับสองนะครับซึ่งชาวไร่อ้อยเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง มีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะมาช่วยให้การผลิต ในการส่งออกเนี่ยนะครับเป็นปริมาณมากขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตามติดราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการจัดสวนจากประเทศอิหร่านค่ะ ที่จำลองสถานที่ที่ใช้สำหรับระลึกถึงกวีเอกฮาเฟส สุดยอดแห่งกวีที่ชาวอิหร่านให้ความนับถือค่ะ ผลงานของท่านได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกนะคะ มีคำกล่าวว่าถ้าบ้านไหนมีหนังสือได้เล่มเดียว ก็ควรมีพระคัมภีร์อัลกุรอาน แต่ถ้ามีหนังสือได้สองเล่ม อีกเล่มหนึ่งก็ต้องเป็นบทกวีของฮาเฟสนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่สวนจากประเทศแอฟริกาใต้กันเลยนะคะ ซึ่งเป็นการจัดสวนที่โดดเด่นด้วยพันไม้ทะเลทรายของแอฟริกาใต้ และไม้เฉพาะถิ่นอีกมากมายค่ะ โดยจะมีหญ้าซีบราที่สามารถหาดูได้ที่นี่ ไม่ต้องไปไกลถึงแอฟริกาใต้ค่ะ สวนสุดท้ายที่เราจะพาไปชมในวันนี้ก็คือ สวนจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งได้จำลองลักษณะบ้านและกำแพงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวเกาหลีใต้มาไว้ให้ชมกันค่ะ แล้วเรายังจะได้เห็นไหหมักกิมจิที่ถือได้ว่าเป็นอาหารคู่ครัวของชาวเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความงามจากสวนประเทศใดนั้น ต้องคอยติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเรียนภาษาเกาหลีสักนิดนึงนะคะ ถ้าอือเมโตมันนายโย แปลว่า พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าอ้อยที่ใช้สำหรับคั้นน้ำคืออ้อยพันธุ์อะไรคะ หนึ่ง สุพรรณบุรี ห้าสิบ สอง สุพรรณบุรี ห้าสิบเอ็ด ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าทุเรียนที่เรานำเสนอในรายการเป็นทุเรียนจังหวัดใด คำตอบก็คือจังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการค่ะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรของเราทั้งหมดในวันนี้นะครับมุ่งหวังให้พี่น้องเกษตรกรนั้นนำข้อมูลเกษตรดีที่เหมาะสมสำหรับอ้อยคั้นน้ำให้ไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เกษตรกรนั้นมีอ้อยที่ดีมีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดคุ้มค่าต่อการลงทุนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคสามารถตรวจสอบได้นะครับก่อนเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเป็นน้ำอ้อยพร้อมดื่มนั่นเองครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีทางเลือกในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนั่นเองครับและนี่ครับคือเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้กับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางบุรณาทีวีครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง